สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องวันนี้ยายน้อยพากินตำอีกแล้วล่ะจ้ะตำข้าวปุ้นติดใจปูเมื่อคืนไหมพี่น้อง ปูจืด แต่ว่าปูจืดนี่ปูดิบกุ้งสุกจ้ะมีเม็ดกระถินโรยนิดหน่อยพี่น้องแล้วก็ผักนี่นะจ้ะมามาพี่น้องมากินน้ำกันจ้า มาจ้าพี่น้องมากินจ้ะ นะพี่น้อง ข้าวปุ้นโอ้ยน้ำกระเด็นใส่ตา <laughs> กินแค่รอทกันจ้ะ ติดใจปูไหมพี่น้องแซ่บแซ่บ หยับกันจ้ะ ปูจืดสมซื่อพี่น้องเนื้อหวาน ใส่มือเลยจ้ะ นิดหน่อยมือตลอด มันนี่สมแน่ เนื้อกระเทียมนี่จ้ะ ว่าจะลวกเลยบ่ลวกจำนะพี่น้อง มันจะได้กินข้าวกับหยังเนาะมาเลยจ้ะมากินกัน ข้าวแรกเยอะหน่อย เอาสมมาอยู่ ข้าวปุ้นขาดพี่น้องว่าเป็นเส้นให้แล้ว ชั่วตะกระปุ่นไม่มีบักฮุงจ้ะ ว่าปูแซ่บต้องกินปูจะค้ำอยู่พี่น้อง กุ้งกับเนื้อหวานหวานจ้ะ เม็ดกระถินเม็ดน้อยมันต้องใส่ซ้อนมาสดเอาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไปหาหมอมาจ้ะพี่น้อง ไปตรวจเลือดเจาะเลือดหมอนัดนะจ้ะ ไขมันลดแล้วจ้ะ ปกติ เลิกกิน <laughs> ความดันก็ดีไขมันก็ดีวางสิ หมอว่า เสียดายขาปูไหมพี่น้อง ได้ยำหมด แล้วเบิ่งมันแทงมือข่อย แสบมือ ลืมกิน ลืมมาโทรศัพท์ มีใครจุดตัวเลยพี่น้อง
แม่ไปซื้อที่ไหน
ใส่ปลาร้านางฟ้า แซ่บแซ่บ ข้าวปุ้นเขาบ่เป็นเส้นให้เลยพี่น้องเอ้ย คิดฮอดคิดถึงพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปยามพี่น้องหลายบ้านอยู่จ้ะ ใส่ส้อมบ่ถนัดพี่น้องเอ้ย กินซกลกซุนล้นมุ่มมั่มคือเก่าแล้วจ้ะยายน้อย ช้อนบ่ได้มาเลยจ้ะ สิตักกินไข่ปู แซ่บพี่น้อง ปูจืดไหมจ๊ะ ไปขอซื้อนำแม่ค้าที่ เพิ่นซื้อมาย่ำไหมพี่น้อง แม่ค้าเขาว่าหนูซื้อมาย่ำได้พี่พะนะเขาว่า ก็เลยว่าก็คิดแบบราคาย่ำก็ได้จ้ะยายน้อยเลยว่า เป็นค้าประจำเขาหน้าไปซื้อดูเขาเลยให้ ปกติคนอื่นหนูบ่ให้เด้พะนะเขาว่า ยายน้อยบ่มีโอกาสได้ไปตลาดจักเทื่อแม่จ้ะ ได้ไปแต่ตลาดนัดยามเลิกงาน ตลาดนัดคนก็สิเหยียบกันตาย หลายหลายคนแม่พี่น้อง พออีกแม่ คนเฮาหั้นกินหยังแซ่บก็กินซ้ำได้เนาะพี่น้องเนาะ คันกินแล้วบ่แซ่บยายน้อยก็บ่กินซ้ำเนี่ย อย่าขี้เดียดยายน้อยนะจ้า ยายน้อยกินซกลกซกล้น ยายน้อยลดเงิด เงิดทรัพย์เจ้าของบ่ขึ้น เพื่อนลดมาหาหลายหลายเพื่อนใหม่ ทรัพย์ยายน้อยแฮงบ่เพิ่มแม่นจ้ะ ส่ำใดก็ส่ำนั่น พี่น้องก็มายาม พี่น้องใหม่ก็มายามมื้อละ 10 คน หกเจ็ดคนถึง 10 คนเลยจ้ะ ทุกมื้อแม่พี่น้อง แต่ก็ซ่างมันดอก เพิ่นเฮ็ดได้ก็ซ่างเพิ่นเนาะ แต่ยายน้อยก็ให้เพิ่นอยู่ ถึงเพิ่นบ่ให้ยายน้อยก็ซ่าง เฮาบ่ฮู้เนาะ ที่เฮาฮู้ย้อนว่าซับเฮาบ่เพิ่มจ้ะ เห็นมั้ย แซ่บพี่น้องแซ่บ มันยายน้อยหิวดอก ข้าวปุ้นขาดคอรอใช่แล้ว มื้อนี้ยายน้อยเก่งบ่ <laughs> หิว
กินผักเก่งอย่างมื้อนี้
หิวไหม ยายไพเพิ่นถาม เม็ดกระถินหลดไปอยู่ในมันปูมันกระดองปู ซื้อมาถุงหนึ่ง 10 บาทจ้ะ ที่เป็นเพื่อนกันมาหลายๆ คนหลายๆ ท่านเนาะ ทุกคนก็สิมีคนในใจอยู่เด้นะจ๊ะ ยายน้อยฮักอีหลีเด้อ อือหือเนี่ย <laughs> เห็นบ่ลงคลิปบ่ลงหนังนี่นะก็เป็นห่วงคิดฮอด นี่นะก็จะค่อยเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆ
เปิดเพลงนี้เหรอ
เคยลงแล้วบ่ลงเนาะ
อุปกรณ์เนาะ สี่อย่าง
อืม เนี่ยลาพี่ลาน้องไปแล้วล่ะจ้ะ อย่าให้มันละพี่น้องจ้า พี่น้องก็จะไปสดหลังใหม่มันเหมือนคือเก่าล่ะ หิวจ้ะ ได้ยายน้อยคือสิเว้าผู้เดียวอยู่ดอกนี่พี่น้องก็สิพากันไปในจากยายน้อยเมื่อแล้วล่ะ ก่อนจากกันไปมื้อนี้ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ยายน้อยในเด้อจ้ายายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family จ้ะพี่น้องจ้า พอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะ